รู้หรือไม่เคยมีชายคนหนึ่งที่สามารถยิงปืนใส่เป้าหมายได้ภายในเสี้ยววินาที เร็วกว่าเสียงที่จะเดินทางถึงหูคุณซะอีก เขาคือ Bob Munden ตำนานแห่งโลกปืนที่ถูกขนานนามว่ามือปืนที่เร็วที่สุดในโลก หรือ The Fastest Man Gun Who Ever Lived เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักแม่นปืนธรรมดา แต่คือมนุษย์ที่สามารถทำสิ่งที่เหลือเชื่อให้เกิดขึ้นต่อหน้าคนดูได้ ด้วยเพียง 2 มือและปืนพกลูกโม่ธรรมดาหนึ่งกระบอก Bob Munden เกิดในคศ 1942 ที่เมืองแคนซัสซิตี้ สหรัฐอเมริกา เขาเริ่มต้นจับปืนตั้งแต่ตอนอายุเพียงแค่ 11 ขวบ และหลงใหลในการแข่งแบบ fast draw หรือศิลปะการชักปืนและยิงให้เร็วที่สุดโดยไม่เสียความแม่นยำ เขาฝึกซ้อมอย่างหนักแทบทุกวันตั้งแต่วัยเด็ก จนกระทั่งในช่วงวัยรุ่น เขาเริ่มเข้าแข่งขันในรายการระดับรัฐและระดับประเทศ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ตลอดชีวิตการแข่ง Bob Munden คว้าชัยชนะมากกว่า 3,500 รายการ ทั้งในระดับรัฐ ระดับประเทศ และระดับโลก เขาได้รับการบันทึกลงใน The World Record ให้เป็นบุคคลที่ยิงปืนได้เร็วที่สุดในโลก โดยการยิง 2 นัดจากปืนโค้ล.45 Single Action Army สู่เป้าหมายภายในเวลาเพียง 0.02 วินาที นั่นหมายความว่าเขาสามารถยิงเป้าหมายได้เร็วกว่าเสียงจะเดินทางถึงหูของคุณซะอีก หนึ่งในการแสดงที่เป็นตำนานคือการยิงเหรียญขนาดเท่าหัวแม่มือจากปืนพกระยะ 10 ฟุต และทะลวงกลางเหรียญอย่างแม่นยำ หรือแม้แต่การยิงเป้าที่ลอยอยู่กลางอากาศโดยที่ไม่ได้ทำการเล็งเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้เขายังสามารถยิงเป้าหมาย 2 อันที่อยู่ห่างกันไม่ถึงฟุตภายในช่วงเวลาเดียวกับก่อนที่เสียงแรกจะจบลงซะอีก Bob Munden ไม่ได้เป็นเพียงนักแม่นปืนระดับโลก เขายังเป็นครูผู้ถ่ายทอดศาสตร์การยิงปืนให้กับนักยิงปืนยุคใหม่ เขาปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์มากมาย เช่น Ripley Believe It or Not American Shooter และ Shooting USA ซึ่งทุกครั้งที่เขาโชว์ คนดูจะได้เห็นความเร็วระดับที่แทบจะมองไม่ทันด้วยตาเปล่า Bob Munden เสียชีวิตในปี 2012 ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวในขณะที่เดินทางไปจัดแสดงฝีมือที่รัฐมอนทานา แม้ตัวเขาจะจากไป แต่ชื่อของ Bob Munden ยังคงอยู่ในใจของนักยิงปืนทั่วโลก เขาคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น การฝึกฝน และพรสวรรค์ระดับมนุษย์เหนือมนุษย์